ทุกคนวันก่อนมีนักเรียนมาปรึกษาแอดมินใน inbox แอปฟ้าๆเขียวๆว่า
พี่ครับ ผมอยากหาสไตล์งานสักตัวเอง ไม่รู้จะไปหายังไงเลยอะครับ
มาไหนๆแอดมินก็เลยอยากจะขอแชร์รีวิวเวิร์กช็อปดีๆจากทางครูแซคที่จะจัดทุกๆ 1 เดือนที่ผ่านมาให้ฟังนะคะ ซึ่งปีนี้ก็จะเหลือเป็น 2 ครั้งสุดท้ายแล้ว เป็นงานเวิร์กช็อปในครั้งนี้ก็คือสไตล์ญี่ปุ่นโบราณ เอาจริงๆเวิร์กช็อปงานสักที่ครูแซคจัดเนี่ยก็จะกินกำหนดการทั้งวัน ช่วงเช้าจะเป็นเรื่องของการออกแบบลายสักการวางแผนงานสักทุกอย่างที่เป็นภาคทฤษฎีสุดๆว่าก่อนช่างสักจะเอาเข็มไปจิ้มจึ๊กๆบนร่างลูกค้าเนี่ยมีการเตรียมงานยังไงบ้าง ทุกคนที่เข้ามาเวิร์กช็อปก็จะเห็นขั้นตอนการทำงานภาพรวมของ1เคสไปเลยว่า
อ๋อ ช่างสักเขาทำงานกันประมาณนี้
คืออธิบายกันเน้นๆ ละเอียดมากๆ ที่สำคัญถามครูแซคได้เลยครูแซคตอบหมด เพราะครูแซคอะไม่เคยสะกดคำว่ากั๊กหรือห่วงวิชาเป็นเลยด้วยซ้ำหลังจากที่จบภาคทฤษฎีครูแซคก็จะพาไปดูงานภาคปฏิบัติ ที่ครูแซคจะพาลูกค้าสักอะมาให้เห็นกันแบบจริงๆ ตัวเป็นๆเลยเรียกว่าสักโชว์กันสดๆอะไรอย่างนี้เลย คุณสามารถใช้วิชาซอกแซกถามกับช่างซึ่งก็คือครูแซคสอบถามกับทางขุนศักดิ์ได้เลยเจ็บไหมอะไรยังไงก็พี่ถามกันเข้ามาได้เลย นักเรียน Click Art นะคะที่เรียนกับเราอยู่แล้วนะคะ ใครสนใจเนี่ยสามารถสอบถามกับทีมครูในไลน์กลุ่มได้ ส่วนใครที่ไม่เคยเรียนจริง ๆ แล้วอยากเข้าร่วมเนี่ยก็ติดต่อทางแชทได้เลยนะคะ ปีนี้ก็จะเหลือ 2 ครั้งครั้งสุดท้ายแล้วก็คือเดือนพฤศจิกายน แล้วก็ธันวาคมในปี 2023 ตามที่ได้กำหนดไว้ตามนี้เลยจ้าถ้าใครยังมาทันในปี 2023 เพื่อฟังคลิปนี้อยู่นะคะแอดมินแปะเว็บทางการเอาไว้แล้วที่ท้ายคลิปนะจ๊ะฝากเข้าไปเช็ครายละเอียดกันด้วยค่ะขอบคุณค่ะ